สวัสดีค่ะ พามาชมบรรยากาศยามเช้าค่ะ วันนี้มีหมอกลงหนามากค่ะ น้ำค้างก็เยอะนะคะ ตอนเช้านี่ค่ะ มองไม่เห็นถนนเลยนะคะ
มองไม่เห็นถนนเลย
โอ้โห เป็นตั้งแต่กลางคืนแล้วค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ยังมีหมอกลงหนามาก นี่ค่ะ สดชื่นมาก โอ้โห มองไม่เห็นถนนเลยนะคะ น้ำค้างก็เยอะค่ะ ต้นไม้ก็สดชื่นเลย ดูน้ำค้าง